สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นผู้ป่วยโรคไตค่ะ แล้วก็มีความจำเป็นหรือว่าตอนนี้กำลังจำกัดอาหารอยู่นะคะ 4 วิธีนี้ค่ะจะช่วยให้ท่านสามารถที่จะทานอาหารได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ขั้นแรกเลยหมอแนะนำให้ท่านไปดูก่อนนะคะ ว่าไตเรื้อรังไตโรคไตของท่านเนี่ยค่ะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นไตเรื้อรังไหมหรือว่าเป็นไตอักเสบหรือว่าเป็นไตเฉียบพลันนะคะ หรือว่าท่านอยู่ในโรคไตกลุ่มไหนนะคะ เช่นเป็นนิ่วไตติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าหลากหลาย โรคไตนะคะ ที่ผู้ป่วยหมอใช้คำว่าทานอาหารผิดประเภทนะคะ อย่างเช่นว่า ท่านเป็นไตระยะต้นๆเนี่ยค่ะ ไตระยะต้นๆเวลาเราพูดถึงระยะเนี่ยค่ะ เรามักจะหมายถึงท่านเป็นไตเรื้อรังนะคะ ความหมายของไตเรื้อรังก็คือว่าเป็นมา 3 เดือนละ อาจจะมีโครงสร้างหรือว่าหน้าที่การทำงานของไตยังไม่ปกตินะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านเป็นโรคไตในระยะต้นๆเนี่ยค่ะ ระยะ 1 2 3 นะคะ คิดว่าอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องจำกัดอาหารมากมายนักนะคะ โดยความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยก็คือไปจำกัดอาหารกลุ่มโพแทสเซียม จำกัดอาหารกลุ่มฟอสฟอรัส ซึ่งหมอใช้คำว่ามักจะไม่ได้มีความจำเป็นนะคะ โดยก็จะมีผู้ป่วยไตอีกหลายกลุ่มนะคะ ที่ยังเข้าใจผิด เช่น ท่านตัดไตไปแล้วหนึ่งข้างเนี่ยค่ะ พอเหลือไตข้างเดียวก็จะเกิดความกังวลใจมากมายใช่ไหมคะ เอ๊ะเหลือไตข้างเดียวจะคุมอาหารยังไงก็จำกัดไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ เวลาถ้าเกิดเป็นท่านเป็นไต มีไตข้างเดียวเนี่ยค่ะ จะทานอาหารอย่างไหนเนี่ยมักจะดูจากค่าการทำงานของไตนะคะ ดูจากค่า GFR นะคะ แล้วก็ดูอีกทีนึงค่ะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังเนี่ย สมมุติว่าเหลือไตข้างเดียวเนี่ยตามคำนิยามเรียกว่าไตเรื้อรังนะคะ ท่านดูเลยค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ไตของท่านเหลือเยอะไหมนะคะ ถ้าเหลือเยอะเป็นไตเรื้อรังระยะ 1 2 3 ค่ะ มักจะไม่ได้จำเป็นจะต้องจำกัดอาหารมากมายนะคะ ส่วนใหญ่อาหารที่แนะนำจำกัดก็จะมีแค่เรื่องของคุมโซเดียม แล้วก็คุมเรื่องของไขมันนะคะ ข้อที่ 2 ก็คืออ้าวแล้วจะดูยังไงใช่ไหมคะว่าหมอบอกว่าให้ดูตามระยะไตแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องจำกัดคำว่าอาจจะเนี่ยจะดูอย่างไรนะคะ ก็ไปดูที่ผลเลือดค่ะ โดยกลุ่มอาหารที่เข้าใจผิดบ่อยๆ ที่หมอบอกนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของเกลือแร่โพแทสเซียม กับเกลือแร่ฟอสฟอรัสนะคะ ท่านไปดูของท่านเลยค่ะ ส่วนตัวเลยนะคะว่า เกลือแร่โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสของท่านเนี่ยค่ะ อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงกลางๆของผลเลือดหรือเปล่านะคะ เช่นเกลือแร่โพแทสเซียมเนี่ยค่ะ เวลาท่านดูผลเลือดนะคะ ดูตรงคำที่เขียนว่าโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็เลื่อนไปดูข้างหลังค่ะ ค่าก็จะมักจะอยู่ประมาณสัก 3.5 ถึงประมาณ 5.3 5.5 ประมาณนี้นะคะ ผลเลือดของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนการดูเกลือแร่ฟอสฟอรัสก็เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูคำว่าฟอสฟอรัสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านดูเลยว่าผลเลือดของท่านเนี่ยค่ะ อยู่ช่วงไหนนะคะ เช่น ถ้าเกิดผลเลือดโพแทสเซียมนะคะ อยู่ค่อนข้างจะต่ำเนี่ยค่ะ หมอบอกว่าค่าปกติประมาณ 3.5 ถึง 5.5 ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเกลือแร่โพแทสเซียมของท่าน อ้าว เป็นไตระยะหลัง หรือเป็นไตระยะต้นก็ตาม เกลือแร่ โพแทสเซียมค่อนปกติเลย เช่น 3.5 4 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ท่านมีหลากหลายผักผลไม้จะเลือกทานได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาเลือกทานผักผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำอย่างเดียวนะคะ สามารถทานได้หลากหลายค่ะ เรื่องของฟอสฟอรัสก็ดูตามหลักการนี้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างต่อไปที่หมอจะแนะนำก็คือ แนะนำว่าจริงๆหมอเล่าแค่เมื่อกี้ค่ะ เป็นการเล่าเบื้องต้นมากๆนะคะ จริง ติดตามช่องหมอไปเนี่ยค่ะ <laughs> โฆษณา channel ตัวเองนิดนึงนะคะ จะได้ความรู้มากมายหลากหลายนะคะ ไม่ได้ความรู้แค่เรื่องอาหารเท่านั้นนะคะ จะได้ความรู้หลากหลาย ทีนี้ การจะมาบอกอาหารบางอย่างเนี่ยค่ะ 1วิดีโอเนี่ยบอกได้นิดเดียวเองนะคะ การมีความรู้เยอะๆ การฟังแล้วฟังอีกฟังซ้ำเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เช่นกันนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยค่ะ หมอก็น่าจะแนะนำข้อ4เนี่ยค่ะ ก็ปรึกษาคุณหมอเป็นรายบุคคลเลยนะคะ เพราะว่าบางที ก็ดูผลเลือดแล้วนะคะ แล้วก็หาความรู้แล้ว สุดท้ายก็ยังไม่แน่ใจอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็แนะนำก็ถาม ผู้รู้เลย ถามใครก็ถามคุณหมอที่ท่านดูแลด้วยนะคะ ว่าระยะไตของท่านเนี่ย เท่าที่ท่านศึกษาหาความรู้มาผลเลือดของท่านเป็นอย่างนี้ค่ะ อาหารที่ท่านทานอยู่เป็นประจำเนี่ย ใช่แบบนี้หรือเปล่านะคะ หมอก็เจอคนไข้ในหลายรูปแบบนะคะ บางรูปแบบมาถามหมอเสร็จก็ท่านทำถูกแล้วหมอก็โอเคก็ เขาเรียกว่าให้ความสบายใจนะคะ ว่าโอเคทำถูกแล้วค่ะทำต่อไปนะคะ หรือสำหรับบางท่านที่แบบเข้าใจผิดอ้าว ไม่ได้เคยมาบอกกันอย่างเงี้ยค่ะ บางทีหมออาจจะถามซักประวัติหรือคุยเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้คุยครบได้ทุกประเด็นทุกครั้งใช่ไหมคะ บางทีอาจจะมีข้อที่ว่าคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านถามคุณหมอที่ดูแลเป็นรายบุคคลไปเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่หมออยากเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สามารถติดตามหมอไตให้คำตอบทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวไว้หมอจะค่อยๆวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ